วัดธาตุพระอารามหลวง วัดธาตุพระอารามหลวง ตั้งอยู่ถนนกลางเมือง บ้านเมืองเก่า ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสอง โดยพระนครศรีบริรักษ์บรมราชภักดี เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดขอนแก่น เป็นผู้ก่อสร้าง และได้สร้างพระธาตุขึ้นหลายองค์ พระธาตุนครเดิม เพื่อเป็นที่เก็บซ่อนพระลับ และเพื่อเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองขอนแก่น จึงเรียกชื่อวัดนี้ว่า วัดธาตุ โดยได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ท้าวสัก ตำแหน่งเพี้ยเมืองแพน อยู่บ้านชีโหลน เมืองสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ชักชวนครอบครัวได้ประมาณ สามร้อยสามสิบ ครอบครัว อพยพมาตั้งบ้านเรือนขึ้นใหม่ อีกแห่งหนึ่ง เรียกว่า บ้านบึงบอน ต่อมาพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีพระบรมราชโองการ ยกฐานะให้เป็นเมืองขอนแก่น แต่งตั้งให้ท้าวสักเป็นเจ้าเมืองขอนแก่นคนแรก มีนามว่าพระนครศรีบริรักษ์บรมราชภักดี เนื่องจากชนชั้นปกครองเมืองต่างๆในภาคอีสานซึ่งมีเชื้อสายเนื่องมาจากนครเวียงจันทน์เมื่อเพี้ยเมืองแพนหรือพระนครศรีบริรักษ์บรมราชภักดีได้ตั้งเมืองขอนแก่นขึ้นที่บ้านบึงบอนแล้วก็ได้เริ่มสร้างวัดขึ้นตามแบบประเพณีโบราณ วัดเหนืออยู่ทางต้นน้ำแม่น้ำชีสำหรับเป็นสถานที่ชุมนุมทำบุญของประชาชนทั่วไปปัจจุบันคือวัดหนองแวงพระอารามหลวง วัดกลางอยู่กึ่งกลางระหว่างวัดเหนือกับวัดใต้สำหรับเป็นที่ชุมนุมทำบุญของขุนนางและข้าราชการปัจจุบันคือวัดกลาง วัดใต้อยู่ใกล้ตัวเมืองหรืออยู่ทางใต้ของสายน้ำสำหรับเป็นที่ทำบุญของพ่อเมืองเป็นที่ประดิษฐานพระลับปัจจุบันคือวัดธาตุพระอารามหลวง วัดท่าแขกสำหรับพระภิกษุอาคันตุกะจากถิ่นอื่นมาพักและประกอบพุทธศาสนพิธีปัจจุบันคือวัดโพบ้านโนนทัน ประวัติหลวงพ่อพระลับหรือพระศรีสัตนาคนหุตหลวงพ่อพระลับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยสำริดทั้งองค์และฐานขนาดหน้าตักกว้าง สิบเอ็ด นิ้วสูง ยี่สิบเก้า นิ้วประทับนั่งขัดสมาธิบนแท่นสำริดรูปสัปปคับช้างหรือแหย่งช้าง องค์พระจะเอนไปทางด้านหลังเล็กน้อย หลวงพ่อพระลับ จัดอยู่ในกลุ่มพระพุทธรูปศิลปะลาวสกุลช่างเวียงจันทน์คล้ายพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ระเบียงหอพระแก้วกรุงเวียงจันทน์มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ตามประวัติเล่าว่าเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เมืองล้านช้างหรือเวียงจันทน์เป็นอิสระจากการปกครองของขอมพร้อมทั้งเมืองล้านนากษัตริย์ล้านช้างจึงได้สถาปนาเมืองเวียงจันทน์ขึ้นเป็นเมืองหลวงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบแปด ขนานนามว่ากรุงศรีสัตนาคนหุตแปลว่าเมืองมีช้างล้านตัวหรือมีช้างร้อยนหุตหนึ่งนหุตเท่ากับหนึ่งหมื่น เมื่อพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชที่หนึ่งขึ้นครองสิริราชสมบัติพระองค์มีนโยบายที่จะขยายอาณาเขตออกไปทั่วอาณาจักรโคตรบูรณ์และอาณาจักรล้านนาเพื่อหาสมัครพรรคพวกไว้สู้กับขอม การดำเนินนโยบายดังกล่าวพระองค์เห็นว่าประชาชนในอาณาจักรเหล่านี้นับถือพระพุทธศาสนาลัทธิหินยานเถรวาท พระองค์จึงได้อาศัยพระพุทธศาสนาเป็นสื่อสัมพันธ์เพื่อให้เมืองต่างๆอ่อนน้อมและยอมเป็นเมืองขึ้นของพระองค์ พระองค์ได้หล่อพระพุทธรูปสำริดและพระแก้วขึ้นเป็นจำนวนมากเพื่อมอบให้แก่เจ้าเมืองต่างๆนำไปสักการะบูชาพระพุทธรูปสำริดนี้ชาวเมืองเรียกว่า พระพุทธศรีสัตนาคนหุตหรือพระศรีสัตนาคนหุต ส่วนพระพุทธรูปที่หล่อด้วยแก้วชาวเมืองนิยมเรียกว่าพระแก้วล้านช้าง เหตุที่มีชื่อว่าพระลับก็สืบเนื่องมาจากครั้งเวียงจันทน์กับกรุงธนบุรีเป็นคู่อริกัน พระเจ้ากรุงธนบุรีมีพระบัญชาให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกยกทัพไปตีเวียงจันทน์ทำสงครามอยู่สี่เดือนในที่สุดเวียงจันทน์แตก สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้จัดการปกครองเวียงจันทน์ใหม่เสร็จแล้วได้อัญเชิญพระแก้วมรกตพระบางพระสุขพระใส พระเสริมกลับกรุงธนบุรีโดยผ่านมาอุดรธานีขอนแก่น และนครราชสีมา ขณะนั้นพระวอที่อยู่นครจำปาสักทราบข่าวจึงแจ้งมายังท้าวสักผู้เป็นหลานให้เก็บพระพุทธศรีสัตนาคณหุตและพระแก้วล้านช้างให้มิดชิด และให้ถือเป็นความลับ ท้าวสักและพระราชครูหลวงได้ปฏิบัติตามโดยก่อเจดีย์ขึ้นที่วัดใต้จำนวนเก้าองค์ วัดธาตุตามประวัติศาสตร์อยู่ปลายน้ำชีจึงเรียกวัดใต้ ส่วนวัดหนองแวงเรียกว่าวัดเหนือเพราะอยู่ต้นน้ำชีที่ไหลผ่านบึงบอนไปยังทุ่งสร้าง โดยสร้างให้พระธาตุหรือเจดีย์มีรูปเหมือนกันเพื่อพรางตาสายตาผู้คนแล้วนำพระศรีสัตนาคณหุตและพระแก้วล้านช้างมาซ่อนเอาไว้ในเจดีย์องค์เดียวกันส่วนองค์อื่นไม่ได้บรรจุอะไรไว้เลยเพราะการอัญเชิญมาเก็บซ่อนไว้อย่างมิดชิดจึงเป็นที่มาของชื่อ หลวงพ่อพระลับ วัดใต้ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดธาตุเพราะได้สร้างเจดีย์พระธาตุนครเดิมขึ้นครอบพื้นที่เก็บซ่อนหลวงพ่อพระลับเอาไว้ ประวัติพระเจ้าใหญ่สมปรารถนาหรือพระพุทธธรรมขันตโสภิตมหามงคลเป็นพระพุทธปฏิมาปางมารวิชัยมีศักดาภินิหารอย่างวิเศษสวยงามล้ำเลิศด้วยพระพุทธลักษณะมีหน้าตักกว้างเจ็ดศอกสูงเก้าศอก ประดิษฐานเป็นพระประธานภายในอุโบสถวัดธาตุเมืองเก่าจังหวัดขอนแก่นพระเจ้าใหญ่สมปรารถนานี้เป็นปูชนียวัตถุอันศักดิ์สิทธิ์มีพุทธาภินิหารดลบันดาลสรรพสิริมหามงคลอำนวยสุภผลสุภสวัสดิ์ขจัดอุปัทวะอันตรายนานาประการแก่ผู้ได้สักการะบูชาเป็นเหตุให้เกิดปีติโสมนัสและเคารพบูชาของสาธุชนพุทธบริษัทผู้ได้เห็นอย่างกว้างขวาง เป็นพระประธานที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานพุทธศาสนิกชนมีนายโบตราชูเป็นต้นได้ร่วมกันสร้างไว้ในพระพุทธศาสนาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า โดยได้รวบรวมดินอันศักดิ์สิทธิ์จากปูชนียสถานที่สำคัญทั้งในและนอกประเทศมาประกอบเป็นองค์พุทธปฏิมานี้ขึ้น จากสมุดบันทึก พระพุทธิสารสุธีเจ้าอาวาสวัดธาตุเมืองเก่าจังหวัดขอนแก่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า วัดธาตุสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสอง โดยพระนครศรีบริรักษ์บรมราชภักดีหรือเพียเมืองแพนเจ้าเมืองคนแรกของขอนแก่นและเป็นวัดสำหรับทำบุญของเจ้าเมืองขอนแก่นในขณะนั้นด้วย ปัจจุบันวัดธาตุได้รับการสถาปนาเป็นพระอารามหลวงชื่อว่าวัดธาตุพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด